ได้เวลาหรือยังหวดนี้ เนี่ย ห้าหกหกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้าห้าเจ็ดห้าสี่ เนี่ย ได้เวลาแล้วนะหวดนี้เราจะเป็นตัวเนี้ย แปดเจ็ดเจ็ดเนี่ย หรือจะมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ได้ นี่ฝั่งนี้ ได้เวลาแล้วนะหวดนี้ได้เวลาแล้ว อุตส่าห์ไปชนมานะ เอารถไปเฉียวเสามาต้องออกแล้วล่ะไม่ออกทะเบียน ก็ออกแล้วนี่อืม หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหกหนึ่ง เจ็ดห้าห้าสี่ แล้วก็ตัวนี้ปุ๊บเนี่ย อืม นกมาขี้ใส่ที่จับ จึ๊บ แต่ตัวนี้ก็แบตตัวนี้หมดก็มีตัวเดียว อืม หนึ่งสองแปดสอง หนึ่งสองแปดสอง อ้าว จัดไปสิครับหนึ่งสองแปดสอง นกมาขี้ใส่ตรงนี้พอดีเลย